เหงาเลยทุกคน นี่บนอยู่ตัวห้องเหงาเลย เหงาเลย เปิดพัดลมเบิดมือพี่น้อง กินข้าวข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงที่ห้องน้องบัวมา ยายบนเอาข้าวเหนียวไปอุ่นแล้วก็ เอาต้มปลานิ่นไป เวฟไปอุ่น นะคะก็เลยกินข้าวที่ห้องน้องบัว กินข้าวเสร็จก็ จะก็มาหากินยากินอย่างคือเก่าแหละพี่น้อง เลยมานั่งเบา คำขำมนมนสู่กันฟัง คือมันไปใส่บ่ได้เนาะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ มันไปไหนไม่ได้ ไม่อยากไปเพราะแดดมันก็ร้อนนะคะแดดร้อนแล้วก็ ตัวเองกับตากันยังบ่ทันดี ยังไม่ได้ตัดไหม มาบอกเรื่องว่า ออดิชั่นผู้บ้าเมื่อคืนนี่สู้ฟังอ่ะเนาะ ก็มีบางคนว่า อย่าไปเชื่อนะสแกมเมอร์ สิสแกมเมอร์จังไดพี่น้องมุเจ้าเข้าใจอยู่บ่ว่า ตัวสดสดตัวเป็นๆเนี่ย มานั่งคุยกันเด้อ แต่เพียงแต่ยายบุญน่ะบ่ได้ไปนั่งน้ำเขาแต่ยายบุญน่ะนั่งอยู่ใน การที่ว่าเราวิดีโอ หรือว่าโฟนอินน่ะ ร่วมกับเขาเขาน่ะนั่งสดสดคุยกันพี่น้อง บางคนที่ว่า วิดีโอคอล แบบว่าได้เจอตัวเป็นๆแต่ว่าหันวิดีโอคอลคุยกันบ่ มันบ่แม่นเข้าใจอยู่บ่พี่น้อง คือไอ้ไก่น่ะมันเป็นคนเยอรมันแม่นบ่มันไปหัวอยู่เยอรมันเขาเปิดร้านนวดอยู่หัน แล้วบัดนี้นะเขาเข้าเว็บไซต์ท้องถิ่นเว็บไซต์หาคู่น่ะ อยู่ท้องถิ่นเขาอยู่ประเทศเขานั่นน่ะ <laughs> อยู่ในบริเวณใกล้ๆบ้านเขานั่นน่ะ ซึ่งความห่างไกลน่ะเขาจะปักพิกัดหรือว่าปักหมุดไว้ให้ นี่เด้อร้านฉันบ้านฉันพิกัดของฉันอยู่นี่ เนี่ยให้ญี่ปุ่นเนี่ย คือเอา ซื้อเอารูปภาพญี่ปุ่นน่ะ ไปลงในเว็บไซต์หาคู่ที่บ้านเขา แล้ววันนี้ ซึ่งเอาที่อยู่เอา อันบนพิกัดน่ะ ของน้องไก่น่ะของไอ้ไก่เนี่ย ให้เป็นที่ ให้เป็นที่แบบให้มาดูตัวให้มาแบบมันเป็น มีตัวตนจริงมีสถานที่จริง นั่นแหมพี่น้อง มาดีกะอ่ะพอเขาเห็นโปรไฟล์ยายบนมันบ่ พอเขาเห็นโปรไฟล์ยายบนเขาก็ทักมาขอเบอร์ขอการส่วนตัวขอคุยเป็นการส่วนตัวแล้ว ขอมาเจอนะแม่แต่ ตัวตนจริงๆของยายบนอ่ะ ไม่ได้อยู่ที่นู่น แต่เพื่อนของยายบนน่ะอยู่ที่นั่น ก็เลยให้แบบผู้ชายเนี่ยซุ่มหาเมียเนี่ย มาถามมาปรึกษา มาวิดีโอคอลโฟนอินกันออดิชั่นกันคัดสรรกันว่ามันใช่มันจะเอาได้ไหมมันจะไปต่อไหม บ่แม่นมาอยู่บ่แม่นมาอยู่เรามา โฟนอินกันมาวิดีโอคอลเข้ากลุ่มแชทกันนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่นะอันนี้มันเป็นกิจจลักษณะตัวตนจริงๆเลยนะคะทุกคนเข้าใจบ่ บางคนสิกับประมาณว่า เพิ่นคิดว่า เขาเว็บหาคู่แล้วปะนี่ พอได้อันนี้กันแล้วก็มาวิดีโอคอลหากัน กลัวจะเป็นสแกมเมอร์มากกว่าไหมอันนู่นนี่นั่นน่ะ อันนี้มันบ่แม่นสแกมเมอร์ดอกโตเป็นๆนี่แหละแต่มันเรื่องมากเองเจ้าเข้าใจบ่ บักผู้บ้าผู้ดีน บักมาออดิชั่นเมื่อคืนเนี่ย ต่างคนต่างออดิชั่นกันนะคะไม่ใช่ว่ามันเป็นฝ่ายเลือกเราคนเดียว เราก็เลือกมันเหมือนกัน ที่แรกอะ ยังไม่ได้โฟนอินกันแม่นบ่ ก็เห็นแต่รูปที่มันส่งมาในโปรไฟล์มันแล้วก็แชทข้อความกัน คือการนัดกันจะมาออดิชั่นกันนะเข้าใจบ่มาเดทกันนั่นแหละ มันก็โอเคมันดูดีดูดีมากแต่เราก็นึกว่าตัวจริงมันอ่ะมันไม่ถึงกับขนาดในโปรไฟล์ใช่ไหม แต่ทีนี้มันมาจริงๆอ่ะมันเนียบยิ่งกว่าในโปรไฟล์อีกพี่น้องมันยิ่งกว่าในโปรไฟล์อีกมันแต่งตัวดีมีระเบียบ คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรผู้ดีทุกระเบียบนิ้วน่ะแหม่ มันนี้มันก็มาเบิ้งตัวเฮามันก็มาบ้านมาร้านนวดทุกคนเข้าใจบ่ว่า เยอรมันอะไรอ่ะเป็นผู้ดียังไงอ่ะ เศรษฐียังไงอ่ะไม่รู้จักร้านนวดไม่รู้จักมัสซาจซึ่งเยอรมันเนี่ยทั่วโลกนะเดี๋ยวนี้ร้านมัสซาจเนี่ยมัสซาจไทยไทยมัสซาจนู่นนี่นั่นอ่ะ มันมีเกลื่อนทุกประเทศอ่ะพี่น้อง แต่อันนี้มันไม่รู้จักมัสซาจ มันเป็นผู้ดีจอมปลอมบอกหรือจังไหนสันเดเลยพากันเว้ากันน่ะนะ มันผู้ดีอีหลีโนเรียงว่าน่ะไอ้ไก่ก็น้องเขาก็บอกว่า ตัวจริงมันหล่อในโปรยิ่งกว่าในโปรไฟล์อีกนะแล้ววันนี้มันนั่งคุยกันเนี่ยมันบ่ มันนั่งคุยกันเนี่ยมันก็หล่ออีหลี หุ่นมันได้อีหลี มันเหมือนพระเอกหนังพวก พระเอกหนังอ่ะ มันคล้ายๆพวกโจเหวินฟ้าคล้ายๆพวกอันยังก็ลิ้วเต้าหัวน่ะแม่ พี่น้อง สไตล์มันออกฮ่องกง เราก็มีบางคนบางเม่นบ่เสือ <laughs> ว่าบ่เสือว่าพวกยายบนคุยกัน คุยเนี่ยยายบนน่ะไม่ได้สัมผัสตัวตนจริงๆของเขาแต่น้อง ที่เขาเป็นคนคอนแทคมาเนี่ย เขาคุยกันเขาสัมผัสกันเขาชงกาแฟให้กันกินเขาโน่นนี่นั่น ก็คือน้องเขาเหมือนเป็นสื่อหาผัวให้ ยายบนเข้าใจอยู่บ่ พอได้คนที่คิดว่าใช่ เขาก็หาแบบโอเคแบบโปรไฟล์ดีๆดูประวัติดีๆโน่นนี่นั่นอะไร แต่ มันเกินไปอันนี้เขาเรียกว่าเยอะมันเยอะ มันเยอะมันก็เลยไม่ลงตัวไม่ใช่ว่าเราจะเลือกมันไม่ใช่ว่าเราจะเป็นตัวให้มันเลือกนะเราก็มีสิทธิ์เลือกมันเหมือนกันใช่ไหมถ้าอันไหนที่มันไม่ใช่อันไหนมันที่มันเยอะเกิน ถ้าเราคิดว่าเราอยู่ด้วยแล้วมันไม่โอเคอ่ะคิดว่าอยู่ด้วยแล้วอึดอัดไม่มีความสุข อาจจะไปเจออะไรกับอะไรที่เราไม่เคยสัมผัสแล้วก็ มันไม่ใช่ตัวตนของเราซึ่งมันเสียในเฮาแบบว่า เขาเรียกอะไรเปลี่ยนแปลงตัวเองมากเกินไปเสียความเป็นส่วนตัวมากเกินไปใช่ไหมก็เข้าใจแหละว่าถ้าเขาเป็นผู้ดีอยู่ในระดับอย่างนั้นอย่างนั้น ถ้าเราจะไปอย่างนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเราก็ต้องเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไร แต่มันเปลี่ยนเยอะเกินมันไม่ใช่เด้ทุกคน บางคนก็ว่าเขาตีว่าเจ้าเฒ่านะเขาบ่เอามันไม่ใช่ว่ามันตีว่าเฒ่ามันก็เฒ่าแล้วเหมือนกันมันก็อายุ17 10แล้วมันสิเปียว14 15ไม่ผู้ใดเอามันดอกพี่น้อง แล้วมันอยากได้แบบ มันไม่เข้าใจเหรอว่าผู้หญิงโซนเอเชียเนี่ยแม่นบ่ ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์บ่ว่าจะเป็นไทยบ่ว่าจะเป็นฮ่องกงบ่ว่าจะหยังเนี่ยคือผู้หญิงน่ะมันไม่ได้ว่าตัวสูงยาวเข่าดีตลอดทุกคนนะมันหายากถ้าอยากได้แบบนั้นมันต้องไปคัดกรองเอาผู้ละ กองประกวดหรือไม่ก็ ไอ้พูดถึงว่าดาราเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นดาราฮ่องกงดาราเกาหลีดาราไทยแหละ มันจะต้องมาจากการคัดกรองนางแบบ นักเดินแบบดาราไอ้ นางงาม ก่อนที่จะมาเข้าวงการใช่ไหม มันจะต้องคัดกรองมาจากกองประกวดทั้งนั้นเลย มิสโน่นนั่น มิสจังสันจังสี่แม่นบ่ มันจะได้สัดส่วนที่มันโอเค ตามมาตรฐานที่เขาคัดกรองมาแข่งกันมาประกวดกัน แต่อันนี้มันสิมาหาแบบนี้นะพี่น้อง มึงหาไปโหลดหาจนตายพุ่น ประเด็กนั่นมันคนเฮามันบ่ได้ perfect ซุอย่างเด้ มันบ่ได้ perfect มันบ่ได้แบบว่า รูปร่างได้ หน้าตาได้ หุ่นได้ บุคลิกได้ อะไรได้หมดเป๊ะลงตัว 100% เนี่ย มันมีอยู่บ่พี่น้อง เออ มันก็ต้องมีได้อย่างเสียอย่าง แต่ว่า เออ กูได้สองอย่าง กูเสียหนึ่งอย่าง มึงก็ต้องยอมเสียไหม ใช่ไหม แต่นี่มันบอกว่า อันนั้นคุณก็ดีนะ อันนี้คุณก็ดีนะ แต่คุณเสียตรงนี้ตรงนั้นนะ เออ เอาอย่างนั้นมันก็หาต่อไป กูก็จะหาต่อไปเหมือนกัน มันเห็นหน้าตายายบลที่แรกนะ เซไฮกันที่แรกนะ มันก็ เออ มันก็เบิ่ง มันก็สวย สเปคฉัน นู่นนี่นั่น ยิ้มแบบ happy happy enjoy มีความสุข บัดมาถามมันนี่ บัดมาถามว่า น้ำหนักเท่าใด ส่วนสูงเท่าใด มันเลยท้อ มันเลยถอดใจ มันมาไม่ได้ ผมมาสูงตั้ง 189 เขา บนเขาแค่ 150 น้ำหนักแค่ 45 ตัวเล็กเกินไป มันไม่ balance มันไม่สมดุลกับผม เวลาเดินด้วยกันน่ะ มันจะไปกันไม่ได้เลย อย่างประมาณเนี่ย ก็เลยบอกไปกัน พอ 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 มันเรื่องมาก มันก็รู้ว่าคนไทยอ่ะ มันก็รู้ว่าคนไทยอ่ะ มันมีความสูงน่ะไม่เกินเท่านี้เท่านี้ แต่พูดถึงว่าฝรั่งโดยทั่วไปนะ เขาจะไม่ติหรอก ไอ้ความสูงความสั้นความยาวอะไรนั่นน่ะ เขาจะชอบในการเป็นตัวตนของผู้หญิงไทย Thai woman คือเขาก็รู้เลยว่ามาตรฐานของคนไทยไม่ได้สูงมาก ใช่ไหม ตัวไม่ได้สูงไม่ได้ใหญ่มาก ไม่งั้นก็จะหันมาหาคนไทย ถ้ามันอยากได้แบบหุ่นเลิศเลอ perfect ทำไมมันไม่เอาฝรั่งเหมือนกันล่ะ มันอยากได้โซนเอเชีย แต่มันอยากได้แบบสูงยาวเข่าดีนะ มันหายากเด้ มันไอ้ไก่ก็เลยขำๆเนาะ ไอ้ไก่ก็เลยอันเอารูปอั้มพระราชา เอารูปอั้มพัชราภาให้ดู คุณชอบผู้หญิงสไตล์แบบนี้ไหม เออ เออ ใช่ ผมชอบแบบนี้ แต่มันก็ไม่ได้อีกแหละ เขาดูอ่อนเกินไป เขาดูเด็กเกินไป ฉันชอบอายุ 50 อัพเหมือนบน แต่บนเขาส่วนสูงไม่ได้ เนี่ย ถ้าเขาสไตล์แบบเนี้ย โอเคเลย โอ้ย ผากมึงไอ้ไก่ปะ โอ้ย บอกผากมึงเอ้ย มึงก็งั้นมึงก็ไปหาเอาเถอะ งั้นมึงก็ไปหาเอาเองเถอะ นี่ไอ้ไก่ปะ ถ้ากูรู้อย่างงี้แม่งกูถีบแม่งออกนอกประตูตั้งแต่เดินเข้ามา เดินเข้ามาก็ว่างมาแล้วมาฮอดก็ไปขอเขาห้องน้ำเขา เบิงทุกซอกทุกมุมเบิงนี่มันคืออะไรเหรอนี่มันคือ จะทำอะไรเหรอบ่รู้ฮอดร้านนวดพี่น้อง มันเป็นผู้ดีฝรั่งโคตรเมียมันจังไหนหมุดอยู่ในไหในหู้อยู่ในเฮียนมันน่ะบ่ว่าจะฮอดร้านนวดเยอรมันนั่นร้านนวดบานเป็นดอกเห็ด จังไหนจังว่าบ่รู้จักร้านนวดโอ้โห พี่น้องเอ๋ยบางคนก็ว่ามันเป็นผู้ดีจอมปลอมไหมน้องไก่โทรมาทุกคนเดี๋ยวจะเฝ้าเด้อ อะไรพี่น้องเมื่อกี้น้องเขาโทรมาน้องไก่ก็โทรมา ไอ้ที่ว่าคนที่ว่าแบบสงสัยเนาะก็สงสัยแต่ว่า มันเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่าที่มันโทรมาวิดีโอคอล phone in กันเนี่ยมันบ่แม่นว่าสแกมเมอร์วิดีโอคอล phone in ดิพี่น้องตัวตนๆของมันมาที่ร้านนวดของน้องไก่นะคะก็คือน้องไก่เนี่ยเขาเป็นคนติดต่อหรือว่าเป็นคนเอา โปรไฟล์ยายบุญน่ะไปลงในเว็บหาคู่ท้องถิ่นเขาซึ่งเขาปักหมุดพิกัดไม่เกิน30หรือ100กิโลประมาณนั้นถ้าใครไม่เชื่อใจว่ายายบุญมีตัวตนจริงหรือยายบุญก็ของใจว่าบักผู้ชายนั่น อยากมาคบกับเฮาจริงทำไหนถ้าไม่เชื่อใจก็คือให้ผ่านน้องเขาให้มาสัมภาษณ์กันที่ร้านมา ออดิชั่นกันที่ร้านนี้ แล้วก็มันก็มาไอเนี่ยไอหล่อๆเนี่ยมันก็มา แล้วทีนี้มันก็เลยแบบ พอ ซักถามกันแล้ว ไซส์ของยายบุญอ่ะมันไม่ได้มาตรฐานที่มันอยากได้ มันอยากได้ผู้หญิงที่ น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ50ขึ้นความสูง165ขึ้นอย่างเสียมันจังสิ balance กับมันอย่างสินะนั่นละก็เลย ในเมื่อไม่ใช่เราก็ไม่ไปต่อใช่ไหมในเมื่อไม่ใช่เราก็ไม่ไปต่อกับขึ้นเบื้องจังหนึ่งกับมันกับโอ้ยเป็นแต่ยุ่ยากนั่นแหละญี่ปุ่นว่าแบบนี้ก็เลย <laughs> ก็เลยบอกน้องไก่ว่าไม่ก็คือมันไม่ใช่ก็คือไม่เบื้องแล้วเป็นตาบ่ไหวเป็นตาแบบเรื่องมากอย่างสินะแล้ว ไอ้ที่ว่าเอาผู้ชายให้มาคุยที่ร้านน่ะเขาร้านน้องเขาเป็น มันมีตัวตนแล้วผู้ชายมันก็มีตัวตนว่าแม่นว่า เข้าไปหาในเว็บแบบเป็นสแกมเมอร์ไม่ใช่คือสัมผัสได้ตัวเป็นๆถ้าบ่ไว้ใจกันก็คือมาสัมผัสกันอยู่นี่มักวิดีโอคอล phone in กันอยู่นี่จังซี่นะถ้าชอบก็คือไปต่อจังซี่นะถ้าบ่ชอบก็ คือจบความสัมพันธ์ก็ไม่ต้องไปแชทไม่ต้องไปทักไม่ต้องไปโทรไม่ต้องไปคุยให้เสียเวลาจังซี่นะพี่น้อง ฮันหลักก็อยากให้หลายคนเข้าใจว่ามันไม่ใช่สแกมเมอร์นะคะตัวนี้มันเป็นตัวตนจริงๆนี่แหละแต่ว่า มันต่างคนต่างเลือกนะแม่ เราก็เลือกเขาเขาก็เลือกเรา แต่ถ้าผู้ชายน่ะมักยายบลสมมติว่าผู้ชายน่ะมักยายบลแฮงจังเสียไม่ใช่เฉพาะไอ้คนหล่อนี้นะคนทั่วไปก็แล้วแต่เนาะที่หลายๆคนที่กำลังเข้ามาหรือกำลังคุยอยู่เนี่ย ถ้ามันเข้ามาแล้วมันมาชอบยายบลอย่างเสียเอามาก phone in กันแล้ว audition กันแล้วเนี่ยก็คือมันชอบแต่ยายบลไม่ชอบมักบักนี่จังสันจังสี่เราก็สามารถปฏิเสธว่าไปต่อกันไม่ได้อย่างสี่แม่นบ่ล่ะ ถ้ามัน match กันได้ถ้าทุกอย่าง มันลงตัวมัน match กันได้มันไปกันได้เราก็ไปต่อแม่นบ่มันเข้ากันได้เคมีตรงกันก็ไปกันต่อจังซี่นะพี่น้องการหาคู่แม่นบ่มันบ่แม่นว่า อีหยังก็ได้จับใส่กันเราไปเลยมันไม่ใช่นะเพราะว่าเราหาคู่นะอันนี้ไม่ใช่ว่าหาคู่นอน มันบ่แม่นหาแค่ความสัมพันธ์ระยะสั้น หาความสัมพันธ์ระยะสั้นกับบ่ได้คือเก่าเพราะว่าอยู่เมืองไทยเขาอยู่เมืองนอกแม่นบ่ ถ้าจะหาความสัมพันธ์ระยะสั้นแค่กินนอนแล้วก็นี่หาไปเลยนี่มาดูที่เมืองไทยนี่ ปักหมุดพิกัดไปเลยนี่เยอะแยะมากมายเหมือนกันนะคะแต่ยายบลบ่เอายายบลบ่มักแบบนั้น นะเราแก่เราก็เอาคนแก่นั่นแหละ เขา50กว่ากับคน60บัดละมาเอาเขาไปนอนน่ะคันมันมักน่ะมันก็แชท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 มันบ่แต่ยายบลบ่เฮ็ดยายบลบ่เอาแบบนั้นแม่นบ่คือเฮาอ่ะหาคนที่เป็นตัวเป็นตนหาคู่นะบ่แม่น หาเซ็กบ่กันตรงๆแบบนี้เนาะพี่น้อง ฮั่นล่ะ แล้วอันคนที่แบบก็เข้าใจแหละว่าเขาหวังดีเขาหวังดีว่ามันต้องคิดมันต้องเบิ่งก่อนมันต้องสั่นสิเสียใจหลายเด้อจังซั่นสิ มันบ่แม่นว่าสิเบิ่งมันบ่แม่นว่าสิเห็นกันแล้วฟ้าวคุบเอากันเด้พี่น้องมันบ่ได้เอาง่ายปานนั้นเด้อ มันบ่ได้เอาง่ายปานนั้น ขนาดคุยกันเป็นปีๆก็ยังบ่ได้บินมาหากันก็ยังบ่ได้มาเอากันเด้อมันบ่ได้เอากันง่ายขนาดนั้นดอกก็เข้าใจขอบคุณอยู่สำหรับผู้ที่ หวังดีนั่นน่ะเตือนมานั่นน่ะเนาะอันนี้เขาบอกสู่กันฟัง ที่แรกก็เห็นโปรไฟล์เขาเขาก็เห็นโปรไฟล์เฮามาโอเคก็ต่างคนต่างถูกใจกันแม่นบ่อันนี้ไม่ใช่ชอบไม่ใช่รักนะคือถูกใจชอบ ก็เลยเอามา เอามา audition ใส่กันมา contact เอามานั่นใส่กันว่ามัน เอามา match ดูซิมันจะไปกันได้ไหม ในที่สุดเนาะมันก็มีข้อแตกต่าง มันก็มีข้อที่มันไม่ใช่ไม่ลงตัวใช่ไหมนั่นแหละ อันนี้คือการหาครู อันนี้ โอ้ยพี่น้องกับจิสิวานายกก็สิไปต่อเด้บ่แม่นว่าจะอยู่แค่นี้นะแล้วก็คุยไปเรื่อยๆแชทไปเรื่อยๆใจเย็นๆแล้วก็มีอะไรแล้วก็มาทำเป็นคอนเทนต์แล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง ฮั่นละ เขาก็อยู่ในระดับหนึ่งกะจักเขาสิระดับซ้ำใดล่ะวะพูดถึงว่าเนาะ แต่ว่าน้องเขาอยู่หันเขาสัมผัสได้เขาก็ยังมีการกับเพื่อนกับอะไรนัด กินกาแฟนัดนู่นนี่นั่นกันอยู่ก็คือเขาอยู่ในเขตนั้นน่ะเขาก็อาจจะนัดกันเจอกันแบบเพื่อนแบบอะไรก็แล้วแต่ในฐานะคนรู้จักกันอยากคบกันแบบเพื่อนหรือทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆก็แล้วแต่อันนั้นเนาะแต่กับเรามันไม่ใช่แล้วก็คือจบกันไปใช่ไหมหาละเขาก็หาผู้ใหม่จังเสียอ้าวแล้วน้องเขาก็มีเพื่อนเยอะแยะอยู่ที่นั่นมันไม่ใช่ว่ามีแต่ยายบลที่อยู่เมืองไทยเป็นเพื่อนเขานะเพื่อนเขาอยู่เมืองนอกก็เยอะแยะมากมายเขาอาจจะถูกใจกับเพื่อนคนอื่นก็ได้หรือก็แล้วแต่เนาะอันนั้นก็แล้วแต่ว่าเขาจะมีความสามารถคุยกันหรือว่าแมทกันยังไงก็แล้วแต่เขาก็หาของเขาไปอีกแม่นว่าล่ะพี่น้องถ้าคนที่ใช่นี่แหละเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยคาดสิได้มันสิบินมาคือนกเจ้าคาดบ่ได้บินเจยเจิดหนีเพิ่นว่า คาดสิเป็นครูน่ะจังใดมันก็ได้ คาดว่าเป็นครูน่ะน้ำคุกเท่าใดมันก็แล่นหนีโดดหนีคือกบนี่พี่น้องบ่ต้องไปคิดอีหยังหลายถ้าบุญครูกันมันสิมาเองนะถึงเวลาถึงเมื่อถึงเวลามันจะมาเองจังซี่ล่ะ อันนี้เว้าสู้กันฟังพี่น้องเอาเดี๋ยวคลิปหน้ายายบลจะมาเว้าเรื่อง อดีต สามีไทยนะว่า เจอกันแบบใดเราเป็นหยังก็ได้แยกจากทางจากกันอาจก็มีคนขอมาว่าถ้าไม่สะดวกไม่เล่าก็ไม่เป็นไรนะน้องแต่ถ้าสะดวกก็เล่าอยากฟังประวัติตั้งแต่ต้นๆมาจน มาถึงตอนนี้จังเสียแต่ตอนนี้ก็รู้แล้วคร่าวๆแล้วว่ามันเป็นไปจังไรมาจังไรเนาะเอาสำนักพี่น้องขอบคุณหลายๆ